นักวอลเลย์บอลโกอินเตอร์ค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับสาวคนนี้นั้นนะคะ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ หลายคนต้องรู้จักกัน งานนี้ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆแล้วค่ะ วันนี้เราก็กำลังจะพูดถึงนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอีกคนที่ฮอตมากๆ นั่นก็คือสาวบุ๋มบิ๋ม
ชัชชุอรนั่นเองแหละค่ะ สำหรับเธอคนนี้เนี่ยคงจะได้เห็นหน้าค่าตากันมาก่อนแล้วค่ะ เจ้าตัวเองก็เล่นให้กับทีมชาติไทยด้วย รวมถึงในสโมสรอย่างซาเย่เบริเยดีซีสโมสรปัจจุบันของเธอ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเธอปังมากๆค่ะ กับล่าสุดก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ในแบรนด์ระดับโลก เรียกได้ว่าปังสุดๆเลย บุ๋มบิ๋มได้โพสต์ภาพเซตนี้เอาไว้ผ่าน อินสตาแกรม พร้อมกับแคปชั่นนี้ค่ะ ในทุกๆวันบุ๋มบิ๋มเป็นคนที่ใส่ sport bra อยู่แล้ว ไม่ว่าจะออกกำลังกายหรือใช้ชีวิตประจำวัน บุ๋มบิ๋มเลยจะให้ความใส่ใจกับการเลือก sport bra มากๆ sport bra ที่บุ๋มบิ๋มเลือกจะต้องมีทั้งความนุ่ม เบากระชับ สามารถใส่ได้ทั้งในชีวิตประจำวันและออกกำลังกาย ในการเลือก sport bra ต้องใส่แล้วรู้สึกมั่นใจในรูปร่างตัวเอง โชว์กล้ามท้องได้อย่างมั่นใจ และใส่ง่ายเข้ากับเสื้อผ้าได้ทุกชุด กดหน้าที่ลิงก์ไบโอได้เลย เพื่อที่จะไปช็อป sport bra ได้ที่ Nike App จะเป็นอย่างไรงานนี้แฟนๆเองเนี่ยต่างเข้ามากดไลค์และพูดถึงกันอย่างมากมายว่า โอ้โห เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ดีมากๆสำหรับโอกาสครั้งนี้กับบุ๋มบิ๋มค่ะ